จากเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ ในเขตกรุงเทพมหานครและจังหวัดรอบนอก ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และบางแห่งมีน้ำท่วมสูงเกือบ 2 เมตร และเกิดมีการท่วมขังเป็นเวลาหลายๆ สัปดาห์ ส่งผลให้เกิดน้ำเน่าเหม็นเป็นอย่างมาก เพื่อเป็นการบรรเทาปัญหาดังกล่าว และช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ที่ประสบปัญหาน้ำเน่าเหม็น องค์การบริหารส่วนตำบลโนนหอม จึงได้ร่วมกับ องค์การบริหารส่วนตำบลเหล่าโพนค้อ และองค์การบริหารส่วนตำบลม่วงลาย ได้จัดทำโครงการร่วมน้ำใจชาวท้องถิ่น ปั้นก้อนดินสู่ก้อนบุญ ช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม โดยได้จัดทำ EM ก้อน หรือจุลินทรีย์ก้อน ซึ่งในขณะนี้ไม่มีขายในท้องตลาด และมีความต้องการเป็นอย่างมาก โดยในเบื้องต้นได้ขอรับบริจาคเงินจากผู้มีจิตศรัทธาเพื่อนำเงินไปซื้อวัสดุในการผลิต EM ก้อน ซึ่งได้แก่กากน้ำตาล EM รำละเอียด รำหยาบ และขอความร่วมมือจากพนักงานเจ้าหน้าที่ และอาสาสมัครกู้ชีพ ในการช่วยกันปั้น EM ก้อน ซึ่ง EM 1 ก้อน สามารถใช้กับน้ำเน่าเสียได้ 10 ลูกบาศก์เมตร และอยู่ได้นาน 3-6 เดือน ซึ่งเมื่อปั้นได้จำนวนเพียงพอแล้ว ก็จะนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่อไป